อัพไปเลย เป็นเลเวลสอง damage สี่ร้อย รัศมีการโจมตี ยี่สิบห้า cooldown หนึ่งวินาที อัน อันนี้ผมลองมาหนึ่งรอบแล้วผมแพ้นะครับ ก็จะมาลองอีกรอบหนึ่ง รอตังค์ให้ครบแปดร้อยแล้วจะอัพเป็นเลเวลสาม ก็ตอนนี้ตังก็ครบแปดร้อยแล้วนะครับ ก็จะอัพไปเลย damage การโจมตี เจ็ดร้อยห้าสิบ เท่าเดิม รัศมีโจมตี สามสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า วินาที อัพไปเลเวลสี่ใช้ให้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย งั้นก็ผมก็จะตัดไปตอนเงินครบเลยนะครับ ตอนนี้เงินก็ครบแล้วนะครับ อัพเป็นเลเวลสี่ ตัวนี้เราจะไม่อัพตันนะครับ เพราะว่ามันจะมี Flying Buzzsaw Toilet มา แล้วก็จะวางเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งครับ ข้างๆตรงนี้เลย อัพ อัพไปอีกระดับหนึ่ง ตัวที่สองเราจะอัพให้เต็มแล้วก็กลับไปอัพตัวแรกอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะตัดไปตอน wave ที่ ยี่สิบสาม กันเลย ก็ตอนนี้ผมก็อัพ Frost ดี เจ Speakerman Max ไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็เราจะมาอัพตัวนี้ให้ Max อีกตัวหนึ่ง แล้วเราก็จะมาวาง Frost ดี เจ Speakerman ตรงนี้ ก็อัพ แล้วก็อัพไปอีกระดับหนึ่ง อัพขั้นที่ห้าใช้ตังสามพันห้าร้อย แล้วอัพมาเลเวลสี่ damage เก้าร้อย รัศมีการโจมตี สามสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสาม วินาที เราจะตัดไปตอน wave ที่ สามสิบ กันเลยนะครับ ผมก็วาง Frost ดี เจ Speakerman เพิ่มไปอีก สอง ตัวนะครับ ก็จะอัพให้เต็ม เลเวลห้า damage การโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย รัศมี การโจมตี ห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง วิ อัพให้เต็ม แล้วเราก็จะมาวางเพิ่มตรงนี้ ก็ต้องหามุมนิดนึงนะครับ เออ วางผิด ขายทิ้งก่อน ทำไมวางไม่ได้ ไม่เป็นไรครับทุกคน ตามมาทางนี้ดีกว่า วางเพิ่มไปอีกสองตัว อัปเกรด อ่า โดนสตันพอดีเลย ยังอัพไม่ได้ งั้นก็ไปวางเพิ่มก่อน แล้วก็กลับมาอัพตัวนี้ กลับมาอัพตัวนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปวางตรงนี้ เพิ่มอีกสองตัว ข้างหลังวางเพิ่มอีกสี่ตัว วางไปก่อนแล้วค่อยอัพ หรือว่าค่อยๆวางแล้วก็อัพก็ได้นะครับ ก็เราก็จะกลับมาอัพ Frost ดี เจ Speakerman อ่า โดนสตันอีก อัพให้เต็ม แล้วก็รอตัวนี้มันตื่นก่อน หลับยาวเลยทีนี้ ตื่นแล้วก็อัพให้เต็ม แล้วเราก็จะมาอัพตัวนี้ต่อให้แม็ก นะ ตรงนี้วางได้แล้ว ก็อัพไปเลย แล้วก็ไปอัพตัวอื่น wave ที่สี่สิบเอ็ดแล้ว ไม่นะซานต้าเวิร์กช็อปเลื่อนเหลือหนึ่งร้อย ก็ ถ้ามีเงินเยอะก็ไล่อัพทุกตัวให้เต็มเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ผมก็มีเงินอยู่นิดหน่อยก็อัพได้แค่นี้ เหลืออีกสามตัว ก็อัพไปอีกหนึ่งตัว เอ๊ะเหลืออีกสามตัวแสดงว่าเมื่อกี้เหลืออยู่สี่ตัว ก็จะอัพไปเลย ก็จะมาอัพตัวนี้ แล้วก็อัพตัวนี้ต่อ โดนสตันรัวๆเลย Small Scientist Toilet มาแล้ว ก็อัพตัวนี้ให้ตัน ก็อัพตัวนี้ให้ตันต่อ ก็ไล่อัพทุกตัวให้ตันเลยนะครับ แล้วผมก็จะอัพตัวนี้ เวฟที่สี่สิบเก้าแล้ว ไม่นะกิทอยเลตเข้าฐานเรียบร้อย ฐานแตก ไว้มาลองนะใหม่ใน อี พี หน้า ก็บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไป